พระราชวังและวังในประเทศไทย พระราชวังจันทร์เกษม อาณาบริเวณที่เรียกว่าขื่อหน้า ตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ได้แก่พื้นที่ด้านหน้าพระราชวังหลวง เป็นที่ตั้งวังที่ประทับสำหรับพระมหาอุปราชกรมพระราชวังบวรสมัยอยุธยา มีชื่อเรียกว่าพระราชวังจันทร์บวร พระราชวังแห่งนี้สร้างมาแต่เมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด ทราบแต่เพียงคำเรียกเมื่อสร้างแล้วเสร็จว่าวังใหม่ ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา เมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จลงมาประทับณวังใหม่ในฐานะพระมหาอุปราช ผู้คนทั้งหลายจึงเรียกนามพระราชฐานตามพระราชวังที่เคยประทับณเมืองพิษณุโลกว่าพระราชวังจันทร์แต่นั้นมา และเนื่องจากตั้งอยู่ที่ขื่อหน้า หน้าพระราชวังหลวง จึงเรียกว่าวังหน้าก็มี พระราชวังจันทร์ในสมัยอยุธยาใช้เป็นที่ประทับสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรหลายพระองค์ เช่น สมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่เมื่อยังไม่ได้ครองราชย์ เจ้าฟ้าพรในแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเป็นต้น เมื่อพระราชวังจันทร์เป็นพระราชฐานครั้งกรุงศรีอยุธยานั้น ในพระราชพงศาวดารกล่าวว่ามีพระที่นั่งจตุรมุข พระที่นั่งพิมานรัตยา ศาลาลูกขุนตามพระอิสริยยศและพระภารกิจของพระมหาอุปราชผู้เป็นเจ้าของ และพระที่นั่งพิสัยสัลลักษณ์สันนิษฐานว่าคือหอดูดาวในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อสิ้นกรุงศรีอยุธยา พระราชวังจันทร์ถูกทิ้งให้รกร้างจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ตามแนวฐานเดิม แล้วพระราชทานนามว่าพระราชวังจันทร์เกษม พระราชวังจันทร์เกษมเคยเป็นที่ว่าการมณฑลกรุงเก่า ภายหลังเป็นที่เก็บรวบรวมงานศิลปะโบราณวัตถุเรียกว่าอยุธยาพิพิธภัณฑ์ ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษม พิพิธภัณฑสถานในส่วนภูมิภาคแห่งแรกของไทย